ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมาธิการ รองธรรมาธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม
ด้านหลังนั่นพระอานนท์ นั่นพระจุลปันถกนี่นาโอ้ไม่มีที่ลืมแค่คนนั้นเอง
และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมวันนี้ผู้น้อยขอร่วมโอกาสศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ
เขามาทำอะไรนะ ท่านเอาไม้กวาดมาทำไมล่ะ
วันนี้ก็จะเอาเรื่องจุลปันถกมาเป็นไตเติ้ลนะครับ
คงจะช่วยปัดกวาดลานให้พวกเรามั้ง
วันนี้พระจุลปันถกจะมาเทศนาคำสอนของพระพุทธองค์ให้ฟัง
แย่ละทำไมเป็นแบบนี้
พระพุทธองค์ทรงกำหนดด้วยพระองค์เองเลยนะ โปรดตั้งใจฟังอย่างสงบ เชิญได้
โธ่พระพุทธองค์ทรงคิดอะไรอยู่นะ อย่างนี้ดูถูกพวกเราชัดๆเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย พวกเจ้าวางใจอีกเดี๋ยวข้าจะไปทูลปัญหานี้ต่อพระพุทธองค์แน่นอน
ข้า
ตายจริงคนนี้ยิ่งดูยิ่งสกปรก
<coughs> ตอบถูกแล้ว ร่างกายของข้าสกปรก แต่ว่าที่สกปรกกว่า คือใจของข้า พระพุทธองค์มอบไม้กวาดนี้ให้ข้า ให้ข้ากวาดไปท่องไป ปัดฝุ่นชำระสิ่งสกปรก เรื่องนี้ข้าทำได้ ทุกวันข้าจะคอยกวาดไปท่องไปตลอด จนอยู่มาวันหนึ่ง ข้าเห็นไม้กวาดที่รุ่งริ่ง ข้าถึงพบว่า แท้จริงแล้วอะไรคือฝุ่น อะไรคือผง นั่นก็คือฝุ่นในใจข้า ขยะในใจข้า ใจข้าเต็มไปด้วยตัณหา เต็มไปด้วยกิเลส ที่พระพุทธองค์ให้ข้ากวาดก็คือฝุ่นที่อยู่ในใจ ตัณหาหายไปซะ ความโกรธหายไปซะ กิเลสเพิกถอนไป กวาด ทุกวันข้าคอยกวาดด้วยไม้กวาดนี้ แต่ไม่ว่ากวาดยังไงก็ไม่อาจกวาดฝุ่นให้หมด มีฝุ่นลอยมาตลอดเวลา ฝุ่นละอองที่อยู่ในใจข้า ก็ลอยมาเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วต้องทำยังไงดีล่ะ
เออเออ
จะล้มเลิกการปัดกวาดเหรอ ไม่ ไม่ได้ ถึงจะกวาดฝุ่นไม่หมดยังไงก็ต้องกวาด ก็เพราะกวาดไม่หมดถึงต้องกวาด ข้าทำได้ มีแต่อย่างนี้
ช่างเป็นมุมมองที่แตกต่าง เป็นคำพูดที่น่าประทับใจจริงๆ
ครับ ตรงนี้ก็คือว่า เป้าหมายเดียวกัน แต่วิธีการอาจจะต่างกัน เหมือนกับเบื้องบนเมตตาให้เราเอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ย ด้วยการรับธรรมะตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย บางคนก็อยากทำแบบเก่า คือไม่ไม่ไม่ตั้งปณิธานมหาอภัยทาน ต้องผจญกับกิเลสกรรมวิบากต่อไป แต่คนที่รับธรรมะแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการนะครับ โปรดส่งเสริมให้เขาได้รับตรงนี้ด้วย ขอความเมตตาจากถันจู่ทุกท่าน ช่วยกันเอารายชื่อของผู้ที่รับธรรมะแล้วออกมาตั้งปณิธาน เอากิเลสกรรมวิบากออก ให้ญาติธรรมทุกคนที่รับธรรมะแล้ว เพื่อโลกสันติภาพครอบครัวปองดองนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็น ไพ่ใบสุดท้ายซึ่งซือจุนให้ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานไว้ เพื่อ แก้ กิเลสโดยตรง ตรงอย่างอื่นก็ช้านะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ลัดที่สุดเร็วที่สุดครับ ขอบคุณครับ หากไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสอาวุโสให้อภัย สวัสดีครับ